นี่ว่าน10 แสนพี่ตู่นะ ตู่ก็มาใส่ ไอ้นี่ไว้ ใส่ กระถางไว้ค่ะว่าน10 แสนขุดจากที่เขาปลูกไว้ให้เนาะ นี่ พี่ตู่ก็มาทำไว้ ดูนู่น ดูนู่น นี่ค่ะ พี่ตู่เพาะไว้เต็มไปหมดเลย กุหลาบที่พี่ตู่ทำวันนั้นนะ เขาเรียกว่ากุหลาบเลื้อยนะ นี่เห็นไหมคะ ออกดอกดอกนึงเนี่ย ช่วงนี้นะหน้าฝนนะแมงเยอะมากเลย นี่ค่ะ ออกดอกนึงเนี่ย เนี่ยพี่ตู่ก็ทำเลื้อยไว้อย่างนี้เนาะ เนี่ยอันนี้พี่ตู่วางทุเรียนไว้ทุเรียนอันนี้พี่ตู่เพาะเมล็ดเองนะคะ ก็ลองดูเนาะ เดี๋ยวมันโตขึ้นเราก็ ตัดไม่ให้มันโตไม่ให้มันใหญ่เนี่ยไอ้ ต้น บอนสีเนี่ยฮกหลงที่ โดนหนอนกินหมดค่ะ เนี่ยสวย โดนหนอนกินหมดแมงเยอะค่ะ โน่นค่ะเรือนเพาะชำพี่โต มีงานให้ทำทุกวันค่ะ มีงานให้ทำทุกวัน เห็นไหมเกิดดอกแล้วอันนี้คือหนอนกิน เนี่ยหนอนกินไปครึ่งใบค่ะ เนี่ยสวยนี่เกิดงอกใบ เนี่ยเห็นไหมคะสวยที่จริงใบเขาใหญ่มากเลย เจอหนอนนี่เกิดช่อดอกละ เนี่ยค่ะพี่โตก็เอาออกมาไว้ข้างนอกเนาะ ถ้าแดดไม่จัดเราก็ออกมาไว้ข้างนอก สวยเนี่ยเรือนเพาะชำพี่โต นี่เรือนเพาะชำสำหรับปลูกแคคตัสนะ แคคตัสไม่มีเท่าไหร่หรอกโอเคค่ะ บานแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เศรษฐีเมืองเกาะเกร็ดที่ใส่ ที่ถ่ายให้ดูวันนั้นนะคะที่เขามีหลอดแล้วเราก็ใส่ถุงไว้เห็นไหมคะสวยงามไหมคะใส่ถุงไว้พอเขาโตเราก็เอาออกนี่เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลยนี่ค่ะเมืองเกาะเกร็ดอันนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็พอจับต้องได้นะพี่ตู่ชอบที่สุดค่ะคือเมืองเกาะเกร็ดเนี่ยบอนสีเมืองเกาะเกร็ดสำหรับไอ้ต้นเล็กๆนี้ก็ เราก็ จะ มาดูกันอีกทีว่ามันงอกไหมคะที่เราดูวันนั้นน่ะว่า เขาจะงอกให้เราหรือเปล่าเนาะตอนแรกพี่ตู่นึกว่าเขาตายแล้วเนาะ มาดูกันอีกทีนึงมาแกะดู อันนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วสวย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  มาดูกัน ใส่ควบแน่นไว้ อุณหภูมิในถุงนี้เขาก็จะ พอเหมาะนะคะ เห็นไหมเขาอยู่ได้เพราะมีเหงื่อ ต้นไม้ก็อยู่ได้ รากจะแข็งแรงไว้นี่โอเค โอเคนะคะ พี่ตู่ก็ กลัวเพราะว่าอันนี้ก็ ซื้อมาแพงเหมือนกันนี่เห็นไหมคะ นี่ ออกงอกนิดนึงละปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวถ้ามีใบขึ้นมาแต่ว่า เนี่ยเขาผ่าชิ้นเล็กมากชิ้นเล็กมากเพราะแต่ก่อนนั้นมันแพงมากนะคะเมืองเกาะเกร็ดพี่ตู่ก็ซื้อมาแพงเหมือนกันใบติดเดียวก็เกือบ 2-3 พันนะพี่ตู่ซื้อนะ พี่ตู่ก็ไปเดินงานเกษตรแฟร์มาเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วพี่ตู่ก็ได้ตัวนี้มานะคะ เนี่ยเศรษฐีเมืองเกาะเกร็ดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะใบเขายุบลงเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะสวย สวยมากเห็นไหมคะแปลกเนาะ เนี่ยแล้วเขากัดสีตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะเนี่ย ไม่เสียดายตังเลยก็คุ้มกับการที่เราซื้อตัวนั้นแพง ที่ในถุงนั้นแพงนะ เรามาได้ตัวนี้นะ ก็คุ้มกับการที่ เราชอบนะคะ โอเคค่ะ บานแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เศรษฐีเมืองเกาะเกร็ดที่ใส่ ที่ถ่ายให้ดูวันนั้นนะคะที่เขามีหลอดแล้วเราก็ใส่ถุงไว้เห็นไหมคะสวยงามไหมคะใส่ถุงไว้พอเขาโตเราก็เอาออกนี่เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลยนี่ค่ะเมืองเกาะเกร็ดอันนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็พอจับต้องได้นะพี่ตู่ชอบที่สุดค่ะคือเมืองเกาะเกร็ดนะบอนสีเมืองเกาะเกร็ดสำหรับไอ้ต้นเล็กๆนี้ก็ เราก็ จะ มาดูกันอีกทีว่ามันงอกไหมคะที่เราดูวันนั้นน่ะว่า เขาจะงอกให้เราหรือเปล่าเนาะตอนแรกพี่ตู่นึกว่าเขาตายแล้วเนาะ มาดูกันอีกทีนึงมาแกะดู อันนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วสวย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  มาดูกัน ใส่ควบแน่นไว้ อุณหภูมิในถุงนี้เขาก็จะ พอเหมาะนะคะ เห็นไหมเขาอยู่ได้เพราะมีเหงื่อนะมีเหงื่อ ต้นไม้ก็อยู่ได้ รากจะแข็งแรงไว้นี่โอเค โอเคนะคะพี่ตู่ก็ กลัวเพราะว่าอันนี้ก็ ซื้อมาแพงเหมือนกันนี่เห็นไหมคะ นี่ ออกงอกนิดนึงละปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวถ้ามีใบขึ้นมาแต่ว่า เนี่ยเขาผ่าชิ้นเล็กมาก ชิ้นเล็กมากเพราะแต่ก่อนนั้นมันแพงมากนะคะเมืองเกาะเกร็ดพี่ตู่ก็ซื้อมาแพงเหมือนกันใบติดเดียวก็เกือบ 2-3 พันนะพี่ตู่ซื้อนะ แต่พอราคา มันลด พอราคามันลดลงขึ้นนะพี่ตู่ก็ไปเดินงานเกษตรแฟร์มาเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วพี่ตู่ก็ได้ตัวนี้มานะคะ เนี่ยเศรษฐีเมืองเกาะเกร็ดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะใบเขายุบลงเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะสวย สวยมากเห็นไหมคะแปลกเนาะ เนี่ยแล้วเขากัดสีตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะเนี่ย ไม่เสียดายตังเลยก็คุ้มกับการที่เราซื้อตัวนั้นแพง ที่ในถุงนั้นแพงนะ เรามาได้ตัวนี้นะ ก็คุ้มกับการที่ เราชอบนะคะ